สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ครูนิตสอนสร้างรายได้จากไม้มงคลข้างบ้าน วันนี้มาดูกันนะคะ ความหมายของกวักมรกตมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะก่อนออกไปสอนนักเรียนที่ร้านนะคะ เราก็มาดูก่อนวันนี้ความหมายของไม้มงคลชนิดนี้นะคะ กวักมรกตก็จะมีความหมายที่ดีมากๆ เป็นไม้มงคลนะคะ ในกลุ่มของต้นไม้ฟอกอากาศ ต้นไม้มงคลเสริมโชคลาภ ต้นไม้มงคลเสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลขนะคะ ตอนนี้ก็ ใครไม่มีนี่ก็คือตกเทรนตกกระแสไปแล้วนะคะสำหรับกวักมรกตต้องมีเอาไว้นะคะ ไม่ชนิดใดก็ชนิดหนึ่งก็จะมี3ชนิดด้วยกันทั้งสีเขียว สีดำ ด่างเหลืองนะคะ ซึ่งในแต่ละชนิดก็จะมีความหมาย ในตัวเองเลย วันนี้มาดูกันนะคะผู้ที่มีแล้วก็ความหมายก็จะตามนี้มาดูกันเลยนะคะ สำหรับความหมายของ ในแต่ละสีเนาะ นะคะ กวักมรกตสีเขียว สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็จะมี อุดมสมบูรณ์ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ เจริญรุ่งเรือง การเงินมีเงินไหลเข้า นะคะ แล้วก็สุขภาพดีด้วย นี่คือสีเขียว ความหมายของกวักสีเขียวนะคะ ส่วนกวักมรกตสีดำ ก็มีความหมายอีกเหมือนกันนะคะ สีดำก็จะมีความหมายในเรื่องของเสริมบารมี เสริมอำนาจ มีกวักมรกตสีดำตั้งเอาไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือจะเอาไว้ตรงบริเวณที่ เราทำงานอยู่ จะเป็นโต๊ะทำงาน หรือจะเป็นตรงหน้าบ้านก็ดีตัวนี้นะคะ เสริมอำนาจเสริมบารมีและมีคนเกรงขาม นะคะ เป็นความหมายของกวักมรกตสีดำ ทีนี้มาดูสีเหลืองกันบ้าง ก็จะมีด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองเราก็สามารถใช้ได้เลย ถ้าเป็นด่างเหลืองความหมายของกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ ก็จะเสริมในด้านของความรัก ความเมตตา ความมีมิตรภาพที่ดีนะคะเขาจะมีความหมายในแต่ละสี สีเขียว สีเหลือง สีดำตามนี้เลยนะคะ ทุกท่านที่มีอยู่ก็ลองไปดูนะคะว่าตอนนี้ของเรามีกวักมรกตสีไหนกันบ้างนะคะ ก็ตามนี้ วันนี้ครูมาให้ความหมายนะคะความหมายของ กวักมรกตเนาะ นะคะก็สำหรับผู้ที่มีอยู่จะเป็นสีเขียวสีดำสีเหลืองนะคะก็ดีทั้งนั้นเลยนะคะก็ ดูแลเขานะคะก่อนที่เราจะขอโชคขอลาภนะคะ ในเรื่องของแสงเรื่องของดินเรื่องของน้ำ ก็ดูแลให้เขาสมบูรณ์นะคะแล้วก็เรามีความสุขด้วยพอเรามีความสุข เราก็จะขอโชคขอลาภตรงนี้กับเขานะคะมันก็จะรู้สึกดีนะคะ มีข้อคำถามไหมคะท่านที่กำลังรับชมเนาะมีตัวไหนก็ดีทั้งนั้นเลยนะคะสื่อความหมายในแต่ละชนิดต้นไม้ก็ดีอยู่แล้วที่บ้านออกดอกได้โชคอ๋อค่ะเป็นความเชื่อนะคะว่าไอ้ต้นไม้กวักมรกตออกดอกแล้วรับโชคเป็นความเชื่อซึ่งผู้คนทั่วไปนะคะผู้คนทั่วๆไปเลยก็ว่าได้ใน ที่ครูรู้จักนะคะพอเขาปลูกกวักมรกตก็จะมีสิ่งดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่ร้านค้าเนาะก็จะมาซื้อ กวักมรกตไปก็หลากหลายนะคะที่ร้านของครูก็จะทั้งสีดำสีเหลืองสีเขียวก็จะมีข่าวดีมาบอกกันบ่อยๆนะคะว่าเดือนนี้นะคะวันที่เท่านี้เท่านี้หนูโชคดีนะคะก็ยินดีด้วยกับทุกๆคนนะคะที่ปลูกกวักแล้วได้โชคนะคะวิธีขอโชคเราก็ตามที่ครูได้สอนไปนะคะก็เราสะดวกที่จะขอโชคใน พระคาถาไหน ก็เอาที่ถูกจริตกับเรานะคะหรือใครที่มีพระคาถาในใจอยู่แล้วท่องบทไหนก็ใช้บทนั้นแหละนะคะก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าใครมี ยังไม่มี ก็ท่องตามที่ครูได้สอนไปนะคะเพราะว่าเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สืบต่อกันมานะคะก็จะมีพลังงานมงคลที่ดีๆนะคะก็เอาตามนั้นแล้วกันนะคะอาจจะท่องคาถาเดิมของเราได้จะท่อง คาถาใหม่ที่ครูให้ไปก็ได้เหมือนกันนะคะก็ออกดอกรับโชค อันนี้เป็นเรื่องของกวักมรกตไม้มงคลยอดนิยมไม้มงคลฟอกอากาศและก็ยังขอโชคขอลาภจากต้นไม้ชนิดนี้เขาจัดอยู่ในประเภท ต้นไม้พลังบวกนะคะพลังบวกก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้เรานะคะมีคำถามอีกไหมคุณ มาลิดาใช่ไหมคะ อ่านผิดอย่างไรครูขออภัยนะคะทีนี้ก็สำหรับท่านที่แจ้งข่าวนิดนึงเนาะ ผู้ที่จะ เจาะลึกเรื่องกวักมรกตจริงๆนะคะ มือใหม่ที่ยังดูแลไม่เป็น ยัง ดูแลไม่ได้ยังไม่สวยปลูกแล้วทำยังไงก็ไม่สวยไม่งามไม่แตกกอนะคะก็ครูก็มีคอร์สดีๆนะคะสำหรับกวักมรกตอย่างเดียวเจาะลึกนะคะก็จะเจาะลึกในเรื่องของการปลูกการดูแลการขยายพันธุ์นะคะแล้วก็คาถาบูชาต่างๆวิธีขอโชคลาภนะคะวิธีสร้างรายได้จากกวักมรกตนะคะจะสอนสดกัน5วันเนาะวันที่1ถึงวันที่5ก็ราคาค่าคอร์สอยู่ที่590 บาทในรายละเอียดของกวักมรกตทั้งหมดนะคะผู้ที่จะสร้างอาชีพด้านนี้จะทำเพื่อการค้าการขายนะคะก็สามารถเข้าไปเรียนตรงนี้ได้นะคะจะสอนสดนะคะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5นะคะก็เจอกัน5วันพอหลังจากนั้นก็จะทำเป็นวิดีโอ เติมเต็มให้ตลอดนะคะเรื่องของกวักมรกตผู้ที่เลี้ยงเก่งแล้วก็ถ้าจะสร้างอาชีพด้านนี้จะทำขายก็สามารถเข้าไปเรียนในนี้ได้ซึ่งก็จะรวบรวมทั้งหมด ในเรื่องของกฎ กวักมรกตรายละเอียดของกวักมรกตนะคะมีอะไรอย่างไรบ้างก็จะรวมอยู่ตรงนี้นะคะเราจะได้เจอกัน5วัน1ถึง5เมษายนนะคะพอหลังจากนั้นก็จะเติมเต็มในเรื่องของวิดีโอให้ส่วนผู้ที่จะ ทำช่องต้นไม้นะคะอยากจะมีอาชีพด้านนี้แล้วทำเป็นช่องต้นไม้นะคะเป็นเสริมอาชีพเสริมรายได้นะคะตรงนี้ครูก็จะแจ้งนิดนึงสำหรับผู้ที่จะไปต่ออยากทำช่อง YouTube แบบครูนะคะอยากจะมีช่องเป็นของตัวเองเพื่อจะขายสินค้านะคะก็สำหรับคอร์สนี้ ก็อยู่ที่ราคา 3,900 บาททำ YouTube ช่องต้นไม้นะคะ ก็จะมีสอนรายละเอียดขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดนะคะที่จะสามารถเปิดช่องนะคะการตั้งค่าต่างๆของกระบวนการในการทำช่อง YouTube ช่องต้นไม้นะคะทำวิดีโอคอนเทนต์นะคะสามารถ ตัดต่อ ง่ายๆลงได้ทันทีก็จะสอนให้สำหรับผู้ที่ต้องการจะไปต่ออยากจะขายของอยากจะสร้างแบรนด์นะคะอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะอยากจะได้รับ เงินจากค่าโฆษณานะคะแล้วก็จะ มีประโยชน์อีกหลายๆด้านนะคะสำหรับการที่จะมาทำช่องต้นไม้นะคะก็สำหรับคอร์สนี้ก็คือคอร์สสอนมือใหม่ทำช่องต้นไม้นะคะก็สอนโดยครูค่าคอร์สอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะจากราคาเต็ม 6,900 บาทนะคะก็ครูจะสอนจน คุณมีผู้ติดตาม ครบ100คนนะคะ ก็จะดูแลในเรื่องของแนะนำในเรื่องของคอนเทนต์ที่จะไปลงช่องนะคะแล้วก็ ในส่วนของชื่อคลิปต่างๆนะคะการกระบวนการต่างๆตรงนี้นะคะก็จะสอนกัน อย่างเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการนะคะสอนด้วย วิธีง่ายๆตามสไตล์ของครูนิดเองนะคะมีเพียงโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะทำอาชีพตรงนี้ มันก็ด้วยประสบการณ์ของครูนะคะจากรายได้เสริมมันก็มาเป็นรายได้หลักนะคะซึ่งมันก็จะ ทั้งได้จากค่าโฆษณานะคะแล้วก็พอเปิดช่องปุ๊บเราสามารถขายของได้ทันทีนะคะด้วยคลิปสั้นๆหรือจะเป็นคลิป เนื้อหาคอนเทนต์นะคะเราสามารถขายของได้และก็ยังสร้างตัวตนได้ด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็มีในแต่ละรุ่นครูจะรับ ไม่เกิน10ท่านนะคะตอนนี้ก็ นักเรียนสมัครมาแล้วนะคะ ก็จะ3ท่านนะคะ ท่านที่สนใจรีบสมัครนะคะเพราะว่าจะได้ดูแลกันทั่วถึงเนาะสอนทั้งใน ไลน์กรุ๊ปไลน์ได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะได้คุยกันได้แชร์หน้าจอคุยกันนะคะแล้วก็ใน Facebook กลุ่มปิดนะคะก็จะมีทั้งสองอย่าง ได้คุยกันที่กรุ๊ปไลน์ด้วยแล้วก็ใน Facebook กลุ่มปิดก็ไปเรียนซ้ำในส่วนที่เรานะคะไม่เข้าใจครูจะลงไว้ใน Facebook กลุ่มปิดด้วยนะคะใครสนใจจะทำอาชีพนี้นะคะครูก็ มีประสบการณ์ตรงนี้นะคะให้ครูเป็นที่ปรึกษาก็สมัครมาแล้วกันโทรมาถามก่อนสมัครได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็คงจะเจอกันในคอร์สเรียน สอนมือใหม่ทำช่องต้นไม้นะคะแล้วใครจะอยากจะเรียนเจาะลึกเรื่องกวักมรกตนะคะก็โทรมาทักมานะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ